ตอนนี้เวลา3 ทุ่มนะคะ 3 ทุ่มนิดๆยังมีแดดอยู่จ้า อันนี้แคมปิ้งฝั่งโน้นก็เป็นอีกแคมปิ้งวงนะคะ Hva heter den stedet มันจะ
Seljord.
ฮะ
Seljord. Seljord.
ที่นี่ชื่อเมืองเซนยุทนะคะ เหมือนกับอำเภอหนึ่งอำเภอเซนยุทถ้าบ้านเราก็เรียกว่าอำเภอเซนยุทเป็ดจ้าเป็ด ตรงนี้มีเป็ดแล้วก็มีหงส์พักกินกาแฟก่อนนะคะ มีน้ำตกน้อยด้วยจ้า แกะน้อยตลอดทาง แกะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนคนจะปล่อยแกะมาหากินตามธรรมชาติค่ะ ติ้วติ้วตัว S นี่คือเจ้าของเขาทำเป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะว่านี่คือแกะของเขา เตรียมมาขึ้นเรือแล้วนะคะ โอ้ เที่ยวนี้คนน้อยนะคะ ที่ว่างเยอะเลยจ้า ยาก อุ่นกับข้าวนะคะ